สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บ้านคนงามนำโดยอาจารย์สมชายคนงาม พามาที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณนะครับ โอ้ ต้นข้าวต้นหญ้านะครับโอ้เขียวเลยครับนะฮะเห็นไหมฮะสวยฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขากำลังทำนากัน บรรยากาศร่มรื่นดีครับท่านผู้ชม ก็ขอ พอดีวันนี้ มาทำภารกิจที่อำเภอสามชุกเรียบร้อยแล้วครับ สวยไหมครับ โอ้ ต้นหญ้าต้น ต้นข้าวนะครับ ที่เห็นนี่คือข้าวกำลังออกรวงนะครับ แต่ก็ยังเขียวอยู่ยังไม่ได้ ก็สวยงามครับท่านผู้ชม เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เพื่อความสบายตาสบายใจณสถานที่แห่งนี้คืออำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม